สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา เดี๋ยวผมจะมาเล่น Roblox ให้ดูนะครับ โอเคครับ
อ้าวบัว
ผมจะมาเล่น Roblox ให้ดูนะครับ ไปเล่น THAI RODZING กันครับ มาเลยครับ ผมจะมาเล่น THAI RODZING ให้ดูนะครับ มาเลย นี่ครับผมก็เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอทุกอย่างโหลดเสร็จก่อนนะครับโอเคทุกอย่างโหลดเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ นี่ครับผมเดี๋ยวผมจะ เล่นรถ รถอันนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ เอา รถ เอ่อ เอา รถสิบล้อดีกว่า โอ้เนี่ยเอา สายแว้นกันนะเนี่ยครับ แล้วก็มีตู้ ตู้ผลไม้นะครับ ตู้ผลไม้ด้วย ตอนนี้เรารถโหลดโหลดเสร็จแล้วนะครับก็ ก็ผมเข้ามา ไปว่ายน้ำก่อน นี่ครับรถโหลดเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ ไปเลยครับ ไปเลย ตอนนี้ก็แว้นรถกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนดีกว่านะครับ ขึ้นไปบนถนนกัน โอ้ รถซิ่งตกคลองเลยทุกคน วันนี้รถรถผมมันแรงเกินนะครับ ก็มีโรงเรียนนะครับ แต่ผมเข้าไปดู โรงเรียนกันดีกว่า เดี๋ยวผมพาขี่รถเข้าไปนะครับ เดี๋ยวถอยรถก่อนขี่ลงไปเลยก็ได้ มันเป็นพื้นเรียบนะครับข้างล่าง โอ้โรงเรียนคนก็เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้มีสนามบอลนะครับ มี นี้แล้วก็มี ตึกห้องเรียนต่างๆ โอเคไปเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพาพาไปดูทั่วแมปเลยครับ ไปกันครับ เดี๋ยวเราไปฝั่งฝั่งนี้กันต่อนะครับ เออ อันนี้จะเป็น ปั๊มปั๊มพีทีนะครับปั๊มพีที อันนี้อู่ซ่อมรถครับอู่ซ่อมรถ ข้างหน้าเราก็จะเป็นเอ่อหมู่บ้านจัดสรรครับ ข้างหน้าเราหมู่บ้านจัดสรร นี่ฮะหมู่บ้านจัดสรรมีแล้วก็มีปั๊มปตทอยู่ด้านหลังนะครับมีปั๊มปตทผ่านมาแล้ว นะครับ แล้วก็มีหมู่หมู่บ้านนะครับมีหมู่บ้านโอ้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  มีหมู่บ้าน มี เขื่อนนะครับ มีเขื่อนด้วย แล้วก็ จะมี มีแผงทุเรียนนะครับ มีแผงทุเรียนด้วย เดี๋ยวผม เดี๋ยวต่อไปผม ผมพา พาไปสนามแดกดีกว่า สนามแดกมันอยู่อีกฝั่งนึงอ่ะ เดี๋ยวผมพาไปนะครับ เราไปสนามแดกกันนะครับ ผมตีวงเลี้ยวก่อนแป๊บนึง นะครับได้แล้ว ไปเลย นี่ครับปั๊มปตทนะครับ มี มีเซเว่นอเมซอนนะครับ ตอนนี้ก็ขี่ ขี่เราก็ขี่ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ขี่ไปเรื่อยๆเลย ผ่านปั๊มพีทีนะครับ แล้วก็ผ่านโรงเรียน โอ้ คนขี่รถเยอะอยู่นะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น เป็นอู่ซ่อมรถอีกโรงนึงนะครับ อันนี้ก็จุด spawn นะครับ มีจุด spawn นะครับ ใกล้ ใกล้ถึงสนามแดกแล้วครับ นี่ครับ สนาม สนามแดกก็ อยู่ทางขวามือแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาขี่รถข้ามสะพานไปดูนะครับ นะครับ อันนี้ก็สนามแดกเหมือนกัน พาเข้าไปดูนะครับ ก็เป็น มีสนามนะครับ นี่ครับสนามแดก ผมลองขี่ไปเลยนะครับ สามสองหนึ่งไปเลย โอ้ย รถ รถไอ้เนี่ย โอ้ไม่เป็นไรครับ มัน อ้าย โอ้ รถ รถติดแล้วไม่เป็นไรครับ นี่ครับ สนามแดกก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สนามแดก ก็ไว้มาฝึก ฝึก ฝึกรถกันครับ ฝึกวิ่งรถกัน ตรงนู้นก็เป็น เป็นแผงทุเรียนเช่นกันครับ ตรงนู้นจะเป็นแผงทุเรียนเช่นกัน ก็มีรถตกคลองนะครับ ตรงนู้น โอเคครับ เดี๋ยวเรา ขี่ ขี่รถ เอ่อ ขี่รถกระบะกลับไปจุดสปอนกันนะครับ เอารถกระบะคันนี้เลยครับ ไปเลย ไปเลย ครับ คือเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างหน้าด้วยนะครับพาไปดูข้างหน้า นี่นะครับแล้วก็มีคันหนึ่งเป็นรถโตโยต้านะครับ ขี่ตรงไปเรื่อยเลยครับ มีคนตามหลังมาหรือเปล่า ไม่ครับไม่มีคนตามหลังมา เอ้ยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาหน่อยเลี้ยวขวาหน่อย นี่ครับผ่านสนามแบ็คมาแล้วครับสนามแบ็ค ตอนนี้ก็ ผ่านปั๊มปตท นะครับ ปั๊มปตท แล้ว เดี๋ยวพาไปจุดสปอนนะครับ จะไปปิดคลิปที่จุดสปอน แล้วเดี๋ยวผมไปยืนปิดคลิปหน้าสะพานตรงนี้แล้วกันนะครับ อ่า โอ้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 เดี๋ยวผมไอ้นี่ก่อนยึดรถยึดรถ นี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รถแม่งแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ไม่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแน่นอนครับ บ๊ายบาย